สามารถเคลียร์ช่องปากได้ฟรีอ่ะหมอจะบอกว่าให้สามารถให้ให้คลินิกอ่ะเขาเขียนใบส่งตัวได้นะคะเพื่อให้เราสามารถไปเคลียร์ช่องปากในที่ที่อาจจะราคาถูกหรือว่าเป็นที่ที่เราทำได้ฟรีเลยอ่ะไม่จำเป็นว่าโอ้ไม่ใช่ไม่จำเป็นสิแล้วแต่คลินิกเนาะคืออย่างคลินิกหมอเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเคลียร์ช่องปากในคลินิกหมอนะเพราะว่าบางคนนะมีสิทธิ์ที่จะทำฟรีตามโรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีให้เคลียร์เยอะมากบางคนมีฟันผุเป็นสิบซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีฟันคุดที่ต้องผ่าและค่าใช้จ่ายสูงเราจะได้เก็บเงินค่าใช้จ่ายพวกนี้มาใช้ในเรื่องของการจัดฟันส่วนอะไรที่เราทำได้ฟรีอะค่ะเราก็สามารถที่จะ ไปทำกับที่รัฐบาลได้เลยแต่ว่าเราก็อาจจะต้องขอใบส่งตัวจากหมอเขานะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรนะ พี อาร์ อี เอ็ม กำลังเก็บเงินไปทำรากฟันเทียม กับพี่หมอ อายุเท่าไหร่อะคะ <laughs> คุณพี่แหละ ค่ะค่ะเดี๋ยวรอนะคะมาเลยมาเลย สวัสดีค่ะคุณเมย์ น้องยาดาอยู่นานจังเลยค่ะ <laughs> น้องยาดาอยากจัดฟันไหมคะ อยากจัดฟันพิมพ์จัดฟันให้หน่อยใครกำลังอยากจัดฟันแพงจัดฟันอะ